DAIWA SEA LINE นะครับหมุนขวานะครับ No 24นะครับสภาพสวยเลยนะครับนะสภาพสวยนะครับมีคลิกเสียงตัวเกียร์สายมีนะครับ ระบบเบรกแบบ synchro นะครับนะครับ สภาพสวยนะครับ นะครับนะ มาดูมาชมนะครับ Sea Line นะครับสวยเลยนะครับ No 24นะครับเป็นเบอร์24นะครับ สวยๆนะครับนะคอเพจนะครับสวยๆนะครับทำความสะอาดให้อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับหยอดน้ำมันให้นะครับ นะครับนะครับขอบสวยๆเพจสวยๆนะครับนี่ นะหัวป้ายนะครับนะสวยๆนำไปเก็บไปสะสมนะครับไปใช้งานก็ดีนะครับเสาเนี่ยดูนะครับปัดขัดให้เรียบร้อยนะครับ ปัดให้นะครับเงาแวบนะครับ ขารอกสวยๆเลยนะครับนะ DAIWA นะครับนี่นะครับป้าย ปั๊มสวยๆนะครับ <coughs> นะครับระบบเบรกนะครับหัวนัดหัวสกรูสวยๆสตาร์สวยๆนะครับตุ้ม นะครับตุ้มสวยๆเลยครับป้าย Daiwa ครบ นะครับแขนนะครับนี่นะครับสวยๆนะครับ knob นะครับน้ำมันลงให้นะครับลื่นนิ่ม นะครับนี่ป้ายเพจฝาขอบนะ ปัดขัดให้เรียบร้อยนะครับนะทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ลูก spool นะครับนะมาชมกันนะครับเดี๋ยวนะครับผม free spool นะครับลูก spool นี่นะครับไม่มีเอ็นไม่มีปิดไม่มีบังนะครับเปิดโชว์นะครับลูก spool สวยๆให้นานาดูนานาชมนะครับนะไม่ว่าจะ spool สวยไม่สวยผมก็นะเปิดนะพวกโลหะนะพยายามเปิดให้นานาดูนะครับนะครับนี่ลูก spool ใสเลยนะครับตัวนี้นะน่าเก็บเลยนะครับนะครับนี่ free spool นะครับตัวเกียร์สายนะครับวิ่งเดินนิ่มๆนะครับนะวิ่งขึ้นวิ่งลงปกติสุดปกตินะครับ นะ cast เหยื่อตีสายนะครับนะออกแน่นอนนะครับนะลื่นๆนะครับนะ ปรับลงปรับคอนได้นะครับนะครับโอเคนะครับนะน้ำมันนะครับเติมให้นะครับนะหยอดน้ำมันจาระบีให้นะเรียบร้อยนะครับนะพร้อมใช้นะครับนะ free spool จะเป็นแบบคานโยกนะตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นคานโยกนะครับนะตัวเกียร์สายไหลเลื่อนดีนะครับ นะ คลิกเสียงนะครับนะจะเป็นเหมือนคานโยกเหมือนกันนะครับดันเข้าหาตัวนะครับ คลิกเสียงนะครับโอเคนะครับ ระบบเบรกนะครับนะจะเป็นแบบ synchro นะครับพวกนี้นะครับ ก็เวลาเล่นนะครับก็ปรับ เบรกที่ star นะ star อยู่ข้างนอกเนาะนะครับนะคล้ายเบรกนะครับโอเคนะครับกดเบรกไว้นะครับ นะครับดันเข้าไปนะครับตั้งเบรกนะครับตั้งเบรกนะครับ ตั้งเบรก นะครับเบรกแข็งนะครับ ดันเข้าไปอีกนะครับยิ่งเดินนะครับยิ่งแน่นนะครับนะเวลาผ่อนเบรกนะครับเวลาที่เราเซตจาก star ไว้ นะครับผ่อนเบรกก็ถอยหลังนะครับมันจะ เบรกมันจะไปได้อีกนะ เวลาผ่อนนะกันพวกกระชากนะเวลาอัดปลาแล้วก็ถอยอัดปลาแล้วก็ถอยนะครับนะกันกระชากนะครับนะหมุนเข้าไปจะเป็นล็อกนะครับหมุนเข้าไปอีกนะครับทีเนี้ย มันจะเพิ่มแรงตึงของเบรกละนะครับนะประมาณนี้นะระบบชุดเบรกแบบ synchro ก็ประมาณนี้ นะครับ นะครับ ตั้งที่นี่นะครับนะตั้งที่ star เรานะครับเบรกเข้าไป ครับดันเข้าไปยิ่งแน่นนะครับถอย ครับมันจะมีช่วงถอยของมันนะครับ นะครับมันก็จะเบาขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับเวลาเอานานาไปลองเล่นดูแล้วกันนะระบบเบรกแบบ synchro แบบนี้นะครับ นะครับเลื่อนๆนะครับหมุนเลื่อนๆนะครับนะเลื่อนๆนะครับ งานหน้าดินนะไปเล่นงานหน้าดินสบายๆเลยนะตัวนี้นะครับสวยด้วยนะเหมาะแก่การเก็บดีกว่านะครับผมว่านะเพราะว่าตัวสวยๆนะกว่าจะได้มาแต่ละตัวนะครับมันหายากนะมันหายากนะครับพวกตัวสวยๆสภาพสวยๆยิ่ง spool ลูก spool ด้วยเนี่ย นะลูก spool สวยๆหายากนะครับพวกนี้ นะ หมุนขวานะครับขวานะครับ Sea Line No 24นะครับหมุนขวานะครับ Facebook Page นะครับรอกตกปลาญี่ปุ่นมือสองอมตะนครชลบุรีนะครับมีมาให้นานาเลือกได้ชมหลากหลายสไตล์ของรอกนะครับ Facebook รอกตกปลาญี่ปุ่นมือสองอมตะนครชลบุรีนะครับประมาณนี้นะครับนานาฝากด้วยนะครับชอบรายการไหนก็พิจารณาดูคลิปวิดีโอรายการนั้นครับพิจารณาก่อนนะครับนะ